กระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็วันนี้เราจะพามาดูนะครับว่า กว่าที่จะมาเป็นคลิป short นะครับความยาวไม่เกิน 1 นาทีให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย เราใช้เวลาตัดต่อกันนานไหม อันดับแรกเราอัพคลิปนะครับอัพคลิปที่เรา ถ่ายทำเนี่ย คลิปต้นฉบับนะที่ยังไม่ผ่านการตัดต่อเนี่ยขึ้นมาไว้นะครับบน Google Drive นะครับจำนวน 1 2 3 4 นะครับ4คลิป4ช็อตนะครับ เราก็ทำการ ลากคุมมันก่อนนะลากคุมมาก่อนไฟล์ที่จะดาวน์โหลดเนี่ยเราก็คลิกขวาดาวน์โหลดมา ก็รอมันกำลังบีบอัดไฟล์สักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ Google Drive ก็ทำการบีบอัดไฟล์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเด้งนะครับเข้าสู่หน้าดาวน์โหลด ขนาดไฟล์4คลิปรวมกัน 956 เมกนะครับ ก็ใช้เวลาดาวน์โหลดสักครู่ จะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของ แต่ละคนนะครับ อันนี้ดึงทีหนึ่งประมาณ 13-15 โอเคเสร็จแล้วนะครับกดที่รูปโฟลเดอร์ตรงนี้ เอาไม่มา ไม่เป็นไร โอเคได้ละ ให้เราทำการย้ายไฟล์ก่อนนะครับมาไว้ที่ โฟลเดอร์ของเรานะครับ เอาไว้ Data แล้วก็วางไว้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับโดยใช้คำสั่ง extract here นะครับ แต่ถ้ามีไฟล์เยอะก็ ใช้เป็นคำสั่ง extract to ก็ได้นะครับจะได้ไม่ไฟล์ไม่กระจัดกระจายออกมานะ โอเคเสร็จแล้วลบ ทิ้งไปก็จะได้มา 1 2 3 4 ไฟล์นะครับที่เรา ถ่ายเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกมาสัก1คลิปดีกว่า เปิดดูคลิปนี้แล้วกัน
ปลูกไว้เยอะมากเริ่มต้นที่100 บาทเป็นต้นไปนะครับประมาณก็ปลูกแทนบัวก็ได้นะครับปลูกแทนบัวได้พอดีก็คือมันขยายพันธุ์เร็วนะครับเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย ขยายพันธุ์พามาดูต้นกระจับ
เอาคลิปนี้ละ ปิดเสียงก่อน อันดับแรกเราจะทำหน้าปกก่อนนะครับหน้าปก short ก็ ให้เราทำการเลือกนะครับ ตรงไหนก็ได้สักหนึ่งรูป โดยทำการกอไป เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปมานะครับ เราก็จะแคปหน้าจอจากในคลิปนี่แหละทำเป็นรูปภาพหน้าปก เราก็ใส่ข้อความนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเป็น คลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เปิดดูก่อน ขยายเต็มจอไป เปิดเสียงก่อน
กระจับนะครับต้นนี้นะเห็นไหมเนี่ย
นี่เอานี้เลยดีกว่า นี่กำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็ทำการแคปหน้าจอโดยใช้คำสั่งนะครับ Windows Shift S นะครับ เพื่อเราจะเลือกพื้นที่ที่เราจะแคปนะครับ จากนั้นเราก็ลากคุมเลย เอาแค่นี้นะให้พอดีเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดออกปิดไปซะ แล้วก็มาเซฟรูปภาพที่เราแคปไปเมื่อกี้นะ นี่กดเซฟไป เอามาไว้ที่ โฟลเดอร์เดียวกันนะครับ กดเซฟปึ้ม ก็จะได้ไฟล์มา1ไฟล์เป็นไฟล์ JPEG นะครับ รูปภาพ เสร็จแล้วเราเปิดไปที่เว็บที่เราใช้ทำหน้าปกนะครับ ก็คือเว็บ Canva นะครับ นี่อันนี้เป็น footage ที่เรา ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของคลิปก่อนหน้านี้ มีหลายคลิปเลยเห็นไหม เกิดข้อผิดพลาดในการตั้งค่า session โอเค เน็ตอาจจะหลุดนะครับ กด F5 refresh เข้าไป1ที มาละนะครับ หน้าตาของเว็บ Canva ก็จะประมาณนี้นะครับ มีใช้ในการออกแบบนะครับ สร้างสรรค์ผลงานได้เยอะแยะเลยนะครับ นี้ผมก็ใช้ทำหน้าปกช็อตเป็นประจำนะครับ โอเค อันดับแรกเราทำการ Copy นะครับ สไลด์ ก่อนนะครับ โดยทำการกดที่เครื่องหมายนี่บวกบวกเนี่ย เพื่อ Copy ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้กดปลดล็อกตรงนี้เพื่อแก้ไขนะ เราก็คลิกที่รูป delete มันทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ add รูปเข้ามา โดยกดที่อัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกที่อยู่ของมันอยู่ตรงไหน อยู่ใน Data นะครับ แล้วก็ กดที่ไฟล์รูป เสร็จแล้วกด Open นะครับ รูปก็จะอัปโหลดขึ้นมา เห็นไหมดูแท่งสีน้ำเงิน เต็มแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกซ้าย1ทีลากขึ้นมานะ ลากไปไว้ใน footage ของเรา แล้วก็กดปล่อยนะครับ สังเกตไหม บางไฟล์นะครับ มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ หายไปนะครับ เราต้องการจะให้รูปภาพเนี้ยอยู่ในพื้นหลังด้านล่างสุดนะครับ ก็ให้เราคลิกที่รูปแล้วก็คลิกขวาขึ้นมานะครับ เลือก Layer ย้ายลงไปล่างสุดนะครับ นี่เห็นปะ อยู่ชั้นล่างสุดเลย โอเค ขั้นตอนต่อไปเราเปลี่ยนวันที่กัน โดยวันนี้เป็นวันที่2ใช่ไหมเนี่ยหาใช้2ธันวานะครับ ก็คลิกแก้ตรงนี้นะ โดยทำการดับเบิลคลิก2ที แล้วก็ลบ1ทิ้งไป เปลี่ยนเป็น2 ไฟล์นี้เราจะแก้ไม่เยอะนะครับเอาแก้แค่นิดหน่อยพอแล้วก็เราจะปรับพื้นที่ไปก็ขยายมา แต่งแบบไหนก็ได้นะครับให้มันสวยๆนะครับ เราไม่ใช้เราก็ลบไป อันนี้เอาไว้เหมือนเดิมดีกว่าเนาะไว้ตรงนี้แหละ คลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวเปิดดูคลิปใหม่ก่อนแล้วกันจำไม่ได้ละ คลิปนี้
กระจับเมืองเหน่อนะครับ หมายความว่าไงนะครับ
อ๋อดอกกระจับ
หมาย
เราเปลี่ยนดีกว่าเอารูปนี้เป็นรูปหน้าปกดีกว่า จะได้ตั้งชื่อง่ายๆ
ความว่า
เซฟเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Canva ของเราทำการลบมันทิ้งไปแล้วก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ เสร็จแล้วลากขึ้นมาวาง แล้วก็ เอา layer ไปไว้ล่างสุดนะครับ อันนี้เราจะตั้งชื่อว่าคลิป ต้นกระจับออกดอกแล้ว ไม่รู้จะคิดชื่ออะไรดี อันนี้มีชื่ออยู่แล้วต้นกระจับต้นพันธุ์กระจับ นี่ดีกว่าเริ่มออกดอก ประมาณนี้เอาไว้ตรงไหนดี ที่มันจะไม่บังรูป นี่ดีกว่าเนาะ เริ่มออกดอก แล้วก็ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ ขยับไปหน่อย แล้วก็ใส่ รูปร่างอัตโนมัติ ให้มันดูสวยงามหน่อย เน้นที่ดอกเหรอ โอ้นี่ไม่สวย ฟ้าผ่า โอ้ยไม่ดี นี่อะ ประมาณนี้ อันนี้สามารถบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับหรือจะเป็นไฟล์รูปภาพ แต่ผมจะบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เอานี้ออกไปดีกว่า โอเคแค่นี้แหละนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการเซฟนะครับก็กดที่นี่ปุ่มแชร์ แล้วกดดาวน์โหลด ประเภทไฟล์นะครับที่บอกเมื่อกี้ว่ามันสามารถนะครับเซฟเป็นไฟล์ วิดีโอหรือว่ารูปภาพก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นไฟล์รูปภาพนะก็เลือกให้เป็นไฟล์ PNG ดีกว่านะครับเพราะว่ามีความคมชัดมากกว่า JPEG นะ แล้วก็เลือกหน้าที่เราจะเซฟนะครับโดยทำการกดตรงนี้นะ แล้วก็ติ๊กถูกออกไปให้หมดเลย เราจะเซฟหน้าหนึ่งนะก็ติ๊กถูกแค่หน้าหนึ่งก็คือหน้าปัจจุบันหน้านี้เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น แล้วกดดาวน์โหลดตูมเข้าไป มาเร็วๆโหลดเร็วๆเร็วจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอเคเสร็จแล้วนะครับดาวน์โหลดมาแล้ว ก็กดเปิดขึ้นมา ได้ไฟล์มาแล้วนะเราก็ทำการ คัดมันนะครับย้ายมันมาเก็บไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็ตั้งชื่อเป็นวันนี้วันที่อะไรเนี่ย 202-12-66 นะครับ แล้วก็เป็นชื่อไฟล์ ต้นพันธุ์ กระจับ เริ่ม ออกดอก โอเคแค่นี้นะครับก็จะได้ชื่อไฟล์มา แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ล็อกไปก่อนนะแล้วก็ปิดได้เลย ปิดไป เข้าสู่โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับและโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้ตัดต่อนะครับก็คือโปรแกรมนี่ Vegas Pro เวอร์ชัน18 นะครับก็ เปิดเข้ามา โปรแกรมก็จะโหลดนะครับ โหลด Data File อาจจะใช้เวลาเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับสเปคของคอมเพื่อนๆนะครับว่าจะมีสเปคแรงหรือว่าปานกลาง โอเคอันนี้กด no ไปนะครับมันถามว่าจะ รีโปรเจกต์เก่ามาหรือเปล่านะครับเราไม่นะครับเปิดมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะนี่รูปร่าง เราจะ เปิดไฟล์เก่านะครับก็คือไฟล์ที่เราทำการ สร้างไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไฟล์อยู่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ละ short นี่ไงไฟล์เป็นนามสกุลนะครับ .veg นะครับ ก็กด Open เข้าไป เป็น footage ที่เราสร้างเอาไว้แล้วนะครับ กดอันนี้นะ เพราะว่ามีบางไฟล์ที่เราย้ายออกนะครับ มันก็จะถามหาไฟล์ต้นฉบับไม่เจอ นี่ร่างประมาณนี้เลย อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่เราวางไว้เรียบร้อยแล้วความยาวไม่เกิน1 นาทีนะครับ อันดับแรกเรามาเปลี่ยน รูปภาพหน้าปกกันก่อนนะครับก็คือตรงนี้ เห็นปะไฟล์ที่เราย้ายไปมันจะไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นโชว์ แล้วก็คลิกขวาที่รูปภาพแล้วกด Replan นะครับวางใหม่ แล้วก็เลือกไฟล์รูปภาพรูปนี้กด Open ได้มาแล้ว แล้วก็ไฟล์วิดีโอตรงนี้นะ เราจะทำการลบมันทิ้งไปของเก่า หายไปละ แล้วก็ add วิดีโอใหม่ขึ้นมานะครับก็คือวิดีโออันนี้ กด Open แล้วก็ลากลงมาเลย เสร็จแล้วกด play ดูสิ
กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นกระจับนะครับต้นนี้นะเห็นไหมเนี่ย ใหญ่เกินฝ่ามือไปแล้วนะครับ มีดอกแล้วออกดอกแล้วนะครับ หมายความว่าไงนะครับ
โอเค ได้ละ กดเซฟก่อนนะครับ เราต้องการ อะไรอีกดีเนี่ย เอาโลโก้ข้างบนมาไว้ข้างล่างด้วยดีกว่า สวยดี มันมีไฟล์อันนี้ อยู่ตรงกลางนะ เราจะทำการเอามันลงมาข้างล่าง กดให้มันแมทไป แล้วก็ ค่อยๆปรับให้มันขนาด ประมาณนี้ดีกว่า ไม่เอาดีกว่าให้เรากลับ ซ้ายกลับขวาดีกว่าเนาะ ลบทิ้งไป นี่ลบ กลับแถบ เอาไฟล์ใหม่ดีกว่า ไฟล์ใหม่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ PSD ไฟล์นี้ นี่ เราก็ลากมาวางซะ ได้มาละ แล้วก็เรามาปรับตำแหน่งกัน ประมาณนี้แล้วกัน ลงมาหน่อย เดี๋ยวมันจะบัง ประมาณนี้แหละ โอเค กดเซฟ เรามาลองเพย์ดู
กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นกระจับนะครับต้นนี้นะเห็นไหมเนี่ย ใหญ่เกินฝ่ามือไปแล้วนะครับ มีดอกแล้วออกดอกแล้วนะครับ หมาย
โอเค ได้ละ ลอง
ออกดอกจนถึงเก็บฝักกินได้ก็ประมาณ2
ดูท้ายคลิปก่อน
เดือนนะครับประมาณนะ
คลิปสิ้นสุดที่เวลาเท่าไหร่เนี่ย 46 วินะครับ ประมาณนี้ ลองเพย์ดูอีกทีนึง ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะ เอาไงดีวะเนี่ย
เดือนนะครับประมาณนะ
ช่องทางการติดต่อไม่ต้องเอาแค่นี้พอเราจะเซฟละ เอาแค่จบคลิปดีกว่านะเราก็ทำการคลิกซ้ายค้างเอาไว้นะเราก็ลากขึ้นมา แต่ซ้ายมือนะครับ อันนี้คือช่วงไทม์ไลน์ที่เราจะทำการเซฟนะครับนี่มันจะเป็นแถบดำแบบนี้เราก็มีลูกศรหัวเปิดและปิดนะครับแบบนี้นะ ใช้เวลา 46 วินาทีนะครับแล้วก็ 1 millisec นะครับ แล้วก็ render โดย การกดตรงนี้นะ render as เราเลือกไฟล์นี้นะครับนี่ 1080p แนวตั้งนะครับแนวตั้งก็คือ ความกว้างเนี่ยเท่ากับ 1080p นะแล้วก็สูงอยู่ที่ 1920p นะครับ เราตั้งเอาไว้แล้ว ก็ให้มันเซฟไปที่ Project Location นะครับก็คืออยู่ที่ Short แล้วก็ file name เป็น Short YouTube นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเลย วิธีการตั้งชื่อของผมก็จะเป็นชื่อ YouTube Short ก่อนนะแล้วก็ตามด้วยวันที่ เว้นวรรคนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของเราก็คือ ต้นพันธุ์ กระจับ เริ่มออกดอกแล้ว .mp4 นะครับ เราจะ render เป็น mp4 แล้วเสร็จแล้วกด render ตูมไป ไฟล์ก็จะ render นะครับไปทีละเฟรมนะครับนี่ ไปทีละเฟรม ตรงนี้จะเป็นวิดีโอ render โชว์นะครับเขาขยับไปทีละนิดทีละนิด เราข้างล่างนี้จะเป็น ตัวเปอร์เซ็นต์ให้เราดูนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าคอมเรามีสเปคที่แรงนะครับ render ก็จะไหลลื่นนะครับบางครั้งกระตุกมาก แต่สเปคนี้กลางๆนะครับก็พอ render ได้เราก็รอหน่อย
2,000 years later.
ตัดภาพมานะครับใกล้เสร็จแล้ว 98% แล้ว 99 โอเคครบ 100% แล้วนะครับ รอโปรแกรมมันตรวจสอบความถูกต้องก่อน เสร็จแล้วจะมีเสียงตึ้งแล้วก็แถบตรงนี้จะหายไปนะครับเปลี่ยนเป็นคำว่า complete แทนนะครับ ใช้เวลาไป6นาที14วินาทีในการ render 1คลิปนะครับ โอเคเสร็จแล้วให้เราทำการเซฟใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็ ปิดโปรแกรมมันไปเรามาดูไฟล์ที่เรา render ไปนะครับ อยู่ที่ short นะครับ ไฟล์นี้นี่เห็นปะ ขนาดไฟล์ 73.8 เมกนะครับให้เรามาเปิดดูความถูกต้องก่อนที่เราจะอัพไปนะครับเผื่อผิดพลาดตรงไหนนะครับเราจะได้แก้ไขก่อน เปิดเต็มจอมา
กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นกระจับแล้วนะครับ ว่าออกดอกออก
กอไปกอไป
ออกจนถึงมานะ กระจับเมืองเหน่อนะครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว1คลิปนะครับ ว่าใช้เวลาตัดต่อไปเท่าไหร่นะครับ กว่าที่เราจะอัปโหลด ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน1คลิปนะครับ ความยาวสั้นๆเอง 46 วินะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน
กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นกระจับนะครับ ต้นนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ใหญ่เกินฝ่ามือไปแล้วนะครับ มีดอกแล้วออกดอกแล้วนะครับ หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่าออกดอกแล้วมันก็จะเริ่มมีฝักนะครับ เห็นปะ นี่ดอกกระจับสีขาวๆนะครับ 1ดอกเท่ากับ1ฝักนะครับ ประมาณนี้ ต้นเดียว ต้นอื่นไม่รู้ออกหรือยังนะ นี่เริ่มมีแล้วเห็นปะนู่นๆเริ่มจะออกดอกกันแล้ว ก็จะมีฝักให้กินกันแล้ว อีกไม่นานนะครับ ตั้งแต่ออกดอกจนถึงเก็บฝักกินได้ก็ประมาณ2เดือนนะครับ ประมาณนะ